สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Match Point นะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 27 ตุลาคม ที่หันไปมองเนี่ยย้ำว่าฉันพูดถูกหรือเปล่า ถูกเนอะ 27 อีกไม่กี่วันหวยออกไง เรื่องของเรื่อง
ใช่สิเพราะสัปดาห์นี้มันมีสัปดาห์สำคัญนะครับ ก็จะมีเกมเอลคลาซิโกลงเตะ
ค่ะ เอา
โอ้โห ไหนจะมีโมโต GP ที่บ้านเราที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตด้วย
ค่ะ แล้วก็ยังมีเอเชียนพาราเกมด้วยอย่าลืมนะคะ ทัพกีฬาคนพิการนี่คือแบบผลงานยอดเยี่ยมมากๆเลยตอนนี้นี่โอ้โหคว้าไปถึงแบบ
เยอะแยะมากมาย ครับ
20 กว่าเหรียญทองแล้วนะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีพิธีปิดการแข่งขันนะคะ ก็ยังคงมาติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ MotoGP ก็น่าดู
ไหนจะข่าว ไหนจะข่าวดีของทีมลิเวอร์พูลอีก โอ้โห ตอนนี้ฟอร์มการเล่นนี่สุดยอดเกินไปแล้ว
ซ้อมใหญ่
สัปดาห์นี้เดี๋ยวจะมีโปรแกรมเจอฟอเรสต์อีก โอ้โห เส้นทางมันโรยด้วยกลีบกุหลาบจริงๆเลยฤดูกาลนี้
ค่ะ โอ้อย่าไปพูดถึงเกมที่ยังมาไม่ถึงเอาเกมที่สามารถทำผลงานได้ดีก่อนจะใช้คำว่าซ้อมใหญ่ก็ได้ เพราะว่าแบบ
เออ
นานๆจะได้แบบตื่นมาดูวันพฤหัสอะไรอย่างเงี้ย
คือช่วงหลังนี้สังเกตดูได้นะครับ คุณกีตาร์พิธีกรอีกหนึ่งคนของผมนี่แหละครับเขามักจะใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาบ่อย
ค่ะ ทำไมคะ
ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันในช่วงเวลาดังกล่าวเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
เขาไม่ใส่เลยครับเสื้อลิเวอร์พูลทำไมไม่รู้เหมือนกัน
ใส่
แต่ปีนี้ใส่บ่อยมากเลยครับ
คือวันไหนที่ลิเวอร์พูลแข่งอะถ้าซักแล้วอะก็จะใส่เราไม่ค่อยมีเวลาซักเสื้อผ้าไงแต่งานเยอะ
อ่า อืมงานเยอะเห็นไหมไม่ธรรมดามากเลยพี่สาวของผมนะฮะ
ค่ะ โอ้ยสู้คุณโฟนไม่ได้หรอกเห็นว่าเมื่อวานก็ไปเพิ่งไปเตะบอลเอลกาซิโก้มา
ก็คนมันฝีเท้าดีอะครับเขาก็ต้องเรียกไปโชว์ตัวมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วไงพี่
มันเป็นเอลกาซิโก้ภูทรอ่ะคุณผู้ชม อ่ะมากันที่ข่าวคราวของ Match Point ของเราในวันนี้ดีกว่านะคะก็เป็นเรื่องที่น่าหนักใจเหมือนกันสำหรับฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะเพิ่
มีเรื่องหนักใจอีกแล้วเหรอ
งจะเคลียร์ดราม่าไปยังไม่ทันไร
ฮะ เห็นเห็น เห็นตอนแรกนี่มีการแบบว่าน่าจะแบบว่าเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเอ้ย
น่าจะใจชื้นขึ้นมาแล้ว
สัปดาห์ก่อนจำได้เลยไปอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเชิญใช่
ยังชมอยู่เลย ว่าเอ้ยเออถึงแม้ว่าเราอาจจะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นในไปทัวร์ยุโรปนะ
ค่ะ ไปทัวร์ยุโรปมาจอเจีย
แต่ว่าได้อุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นเฮ้ยมันดูมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เว้ยสัปดาห์นี้
ค่ะ ไม่มาอีกแล้ว
ไป
อันนี้เป็นชุด U23
เออ
เขาว่ากันว่าจะไม่มีงบประมาณในการเก็บตัวในช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้
แล้วทีมชุดU23นี่คือทีมที่เตรียมทีมไปเล่นในกีฬาโอลิมปิกด้วย
ถูกต้องก็คือถ้าทราบกันดีนะคะชุดใหญ่ก็อีกชุดหนึ่งชุด U23 เนี่ยก็จะเป็นชุดที่คนไทยก็จะได้เห็นฝีไม้ลายมือแหละไม่ว่าจะเป็นซีเกมเอเชียนเกมที่ผ่านมา
ครับ ครับ อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะมีเอเชียนคัพด้วยที่เรายังคงจะต้องแบบคือเป้าหมายเนี่ยอยากจะไปโอลิมปิกเกมให้ได้
ครับ ครับ
แต่ไม่มีงบในการเก็บตัวงงไหม งงนะคะอ่ะก็ มีข่าวนะคะแล้วก็ตอนนี้โดนจวกค่อนข้างยับเหมือนกันนะคะในโลกโซเชียลที่มันมีข่าวออกมาว่า ทีมชาติไทยชุด U23 ปีที่วางเป้าหมายจะไปโอลิมปิกเกม 2024 ที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะคะจะไม่มีโปรแกรมอุ่นเครื่องที่จีนแล้วจริงๆอ่ะเราอ่ะก่อนหน้านี้มีโปรแกรมว่าจะไปอุ่นเครื่องที่จีนในศึกแพนด้าคัพแต่ว่าเจ้าภาพเนี่ยขอยกเลิกการแข่งขันไปมันจะมีช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงหนึ่งก็คือเดือนพฤศจิกายนนะโฟน
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยได้รับการยืนยันมาจากบิ๊กหยิมยุทธนาหยิมการุณอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะในฐานะผู้อำนวยการทีมเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่ามีการประสานงานแล้วก็ส่งแผนงานการเตรียมทีมไปให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลได้พิจารณาแล้วก็มีวี่แววนะคะว่าโอเคแหละไม่ได้อุ่นเครื่องกับจีนก็น่าจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับเมืองทองยูไนเต็ดหรือว่า BG ปทุมโอเค
ครับ
รุ่นเด็กชุด U23 ได้มีโอกาสเจอทีมใหญ่กับเมืองทองแล้วก็กับ
อืม
BG เอ้ยมันก็โอเคแม้ว่าจะไม่ได้เจอกับจีน
ก็เป็นการ ก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป
ก็ ไม่ขี้เหร่นะ
ก็ได้อยู่อะ
อุ่นกับเมืองทองกับ BG ก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น2เกมนี้ที่เรากำลังพูดถึงก็อาจจะไม่เกิดขึ้น
อืม
เพราะว่ามันใช้เม็ดเงินใช้งบประมาณที่มีมูลค่าพอสมควรประมาณ 1,500,000 บาท
ก็คือในการเก็บตัวแคมป์ทีมชาติประมาณระยะเวลา7วันนะครับก็จะเป็นเครื่องค่าอาหาร
ในแต่ละครั้งในแต่ละแคมป์ ค่ะ ค่าที่พัก
ค่าที่พักทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับจะรวมเบ็ดเสร็จอยู่ที่การเก็บตัวครั้งหนึ่งหนึ่งแคมป์จะอยู่ที่1,500,000
ค่ะ
บาทด้วยกัน
ไม่ไหนจะมีเรื่องของเบี้ยเลี้ยงของนักเตะทีมงานสตาฟโค้ชด้วยก็นี่แหละใช้เงินประมาณ
ครับ
1,500,000 บาทนะคะแต่ว่าทางด้านของนายพาทิตย์สุภพงศ์เลขาธิการของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะคะบอกว่าอาจจะ เรื่องนี้มัน ตอนนี้สมาคมก็ค่อนข้างร่อยหรอเรื่องงบประมาณนิดนึงนะคะ
โห สมาคมฟุตบอล
ไม่มีเงิน
แห่งประเทศไทยนะครับเออ
1.5 ล้านเนาะ ค่ะ
อ่ะแบบนี้มันก็ต้องฝ่ายบริหารแล้วนะครับในเรื่องของการบริหารถ้าเกิดสมมติว่ามันเม็ดเงินมันไม่พอแบบนี้มันก็ต้องไปพูดคุยกันนะครับว่า
ค่ะ ต้องหา
ดึงจากส่วนไหนมาได้บ้างอ่ะมีพันธมิตรจากที่ไหนมาได้บ้างหรือว่าถ้าเกิดแก้ปัญหาไม่ได้จริงๆไปโน่นเลยครับนายกรัฐมนตรีไปบอกเลยผมเชื่อว่าปัญหาเงี้ยมันต้องแก้ไขได้เพราะผมมองว่า
ค่ะ ค่ะ ไปที่นายกเลยนะ
อ้าวแน่นอนไหมล่ะพี่ถูกไหมเพราะว่าไอ้ปัญหาเงี้ยมันคือปัญหาแบบที่ผมว่ามันไม่ยากหรอก
ค่ะ จริงๆมัน
มันไม่ยากในการแก้ปัญหาใช่ครับ
ไม่ควรจะออกมาเป็นข่าวให้แฟนบอลรู้สึกแบบไม่สบายใจเลยด้วยซ้ำนะเรื่องของเม็ดเงินแต่ว่าก็ต้องเข้าใจทางสมาคมกีฬาฟุตบอลด้วยเพราะว่าทางบอร์ดบริหารตอนนี้ก็ปล่อยจอยแล้วจริงๆเพราะว่าเรื่องของเรื่องก็ใกล้จะหมดวาระแล้วนะคะมันก็เป็นเรื่องของการทำงานของคนกลุ่มคนหนึ่งนะคะก็
อืม ครับ อืม
คิดว่าถ้าเป็นปัญหาเรื่องเม็ดเงินไม่น่ายาก
อืม
นะคะในความคิดก็เดี๋ยวต้องมีการประสานงานต่างๆนานาแล้วก็เรื่องที่พักเรื่องค่าอาหารเรื่องเบี้ยเลี้ยงนักเตะอะไรใดๆเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวคงจะหาทางออกได้แต่ว่าเรื่องที่น่าหนักใจน่าจะเป็นเรื่องของการปล่อยตัวนักเตะออกมาอีกหรือเปล่าไอ้อย่างเงี้ยน่าหนักใจมากกว่าอีก
ใช่ครับ เฮ้ย เคลียร์แล้วหลังจากนี้ไม่ต้องห่วง
ค่ะ เคลียร์แล้วเนาะอ่ะ
ไม่ต้องห่วงตอนนี้นี่โปรแกรมอะไรต่างๆนี่เดี๋ยวเคลียร์แล้วนะไอ้โปรแกรมช่วงปลายปีเนี้ยก่อนที่จะ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ไปอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นนะครับเคลียร์แล้ว
ค่ะ นั้นชุดใหญ่นะคะสำหรับชุดเล็กชุด
ครับ
U23 เนี่ยนะคะเดี๋ยวมีโปรแกรมจะไปแข่งเอเชียนคัพที่กาตาร์รอบสุดท้ายก็คือในช่วงเดือนเมษายนปีหน้าถึงเดือนพฤษภาคมนะคะเป้าหมายก็คือหา3ทีมในชาติอาเซียน
ครับ
3.5 ทีมอีกครึ่งทีม <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอะทีมอันดับที่4อ่ะ
ครับ
อาจจะต้องไปแบบเพลย์ออฟนั่นเองนะคะก็หวังใจว่าเราจะทำผลงานให้ดีของเราอยู่โถ3นะแล้วจับสลากมาเจอกับทีมไหนก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
เพลย์ออฟ ยังไงก็ต้องเชียร์กันต่อไปแล้วกันแต่ว่าช่วงหลังนี้เชียร์ทีมชุด
ถูกต้อง
U23 ไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่เนาะ
ค่ะก็ต้องเชียร์กันต่อไป
ก็ต้องเชียร์ต่อไป
ยังไงนะคะเรามีฟุตบอลไทยอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วนะคะมากันที่อีกหนึ่งการแข่งขันรายการใหญ่ที่เกิดขึ้นในบ้านเราก็คือบุรีรัมย์ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะคะก็จัดมาต่อเนื่องหลายปีมาแล้วสำหรับ
ครับ
MotoGP นะคะตอนนี้ความพร้อมทุกสรรพกำลังนักกีฬาชื่อดังต่างๆเดินทางมาถึงประเทศไทยที่บุรีรัมย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำกิจกรรมได้น่ารักด้วย
อืม ครับ อ่าฮะ
ถ้าใครมีโอกาสเห็นมาร์คมาเกวสนะไปกินลูกชิ้นยืนกินอาหารขึ้นชื่อของบุรีรัมย์ที่น้องลิซ่าแบล็คพิงค์เคยสร้างเป็นซอฟต์พาวเวอร์เอาไว้
อ่า ครับ อืม
แล้วก็มีการขี่มอเตอร์ไซค์ขายของอ่ะที่มันมีแบบว่าแบบคือลูกหาบอยู่ข้างๆอ่ะ
อืม ครับ อืม อ่า
ก็ม้วนตัวก็สร้างความฮือฮาแล้วก็ขำขันกันมาแล้วนะคะทีนี้เรามาดูเรื่องของความพร้อมในการจัดการแข่งขันเห็นว่าคุณโฟนก็จัดทริปไปด้วย
อืม ก็ผมจะเดินทางไปพรุ่งนี้นะครับแล้วก็นี่แหละครับการแข่งขันก็ถือว่าเป็นปีที่
ค่ะ
4 แล้วที่ไทยเรามีการจัดการแข่งขัน
ค่ะ
MotoGP นะครับแล้วก็การจัดการแข่งขันในแต่ละครั้งมีเม็ดเงินแบบหมุนสะพัดนะครับในจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์แล้วก็โคราชนะครับ3จังหวัดนี้
อ๋อใช่ใช่ เรื่องของที่พักเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวภายในบริเวณใกล้เคียงร่วมถึงอาหารการกินแม่ค้าแม่ขายนะคะ
ทุกอย่าง 2,000 ล้านครับโดยประมาณมีเงินหมุนเวียนในช่วงในสัปดาห์ของ
ใช่
MotoGP ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับความน่าสนใจสนามที่
ค่ะ
17 ของฤดูกาลนะครับ
อืม ค่ะ
แน่นอนแล้วครับสมเกียรติจันทราคนนี้ใครที่ไปดูก็ต้องเชียร์เขาอยู่แล้วนะครับลุ้นกันว่าสมเกียรติจะสามารถคว้าแชมป์ Moto2 ที่บ้านของตัวเองได้สักครั้งหนึ่งหรือเปล่า
ขึ้นโพเดียมได้หรือเปล่านะคะ
ปีนี้ครับคือได้แชมป์ไปแล้ว1ครั้ง1 สนามนะครับแล้วก็ต้องลุ้นกันว่าสนามนี้เรารอคอยนะปีก่อนสมเกียรติขับได้แค่รอบเดียว
ใช่ อ่า พลาดพลาดอืม
แล้วก็ล้มตั้งแต่รอบแรกนะครับก็ถือว่าเสียดายแต่ปีนี้ผมเชื่อว่าประสบการณ์จากปีก่อนจะทำให้เขาเน้นมากยิ่งขึ้น
ค่ะ อืม อ่ะโอเคนะคะ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับแล้วก็ยังมีรุ่นใหญ่นะครับพวกฟรานเชสโกบัญญาย่านะครับคนนี้จอมเท่จากอิตาลีครับเจ้าเปกโก้นะครับจากทีมดูคาติครับตอนนี้กำลังแย่งขั้วแชมป์กันกับทางฮอเก้มาตินครับ
อ่า โอ้โห ค่ะ อืม ค่ะ
และยังมีนักขับอีกหลายๆคนนะครับ
มาโกเบเซคีนะคะที่ตามมาเป็นอันดับที่3ก็คือจะบอกว่าเส้นทางของการลุ้นแชมป์โลกเนี่ยณตอนนี้นับเป็นสนามที่17ตอนนี้ก็ยังคงคู่ขี้สูสีเพราะว่ายังทิ้งห่างกันไม่มาก
ยังได้ลุ้นกันนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับอันดับ1กับอันดับ2ครับบัญญาย่ากับทางมาตินห่างอยู่ที่27แต้มนะครับก็ถือยังห่างกันไม่เยอะนะครับใครพลาดล้มสักสนามหนึ่งและอีกฝั่งหนึ่งมีแต้มก็อาจจะฉีกกันได้เลยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ อืม อ่า
ส่วนทางเบชเชคคีนะครับอันดับ3ตามเยอะหน่อย73แต้มนะครับ
ค่ะ
ส่วนทางฝั่งของ ไทยเรานะครับนักขับไทยเราไม่ใช่มีแค่สมเกียรติจันทราเพียงแค่คนเดียวนะครับ
อัน นี้คิงคองก้องนี่อยู่โมโตทู
Moto2
ค่ะ
ส่วนนักขับไทยอีก2คนจับตามองให้ดีๆครับในรุ่น Moto3 นะครับคนแรกครับน้องไอเดียนะครับกฤตพัฒน์เขื่อนคำคนนี้เป็นเด็กจากทีมยามาฮ่า
ค่ะ
อายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นนะครับเขามีประสบการณ์จากการแข่งขันยูโรเปียนแชมเปี้ยนชิพมาแล้ว
อืม ค่ะ
และผลงานดี <coughs> ได้สิทธิ์ wild card มาแข่งขันใน
ค่ะ
การแข่งขัน MotoGP ครั้งนี้นะครับก็ต้องตามลุ้นกันว่าน้องไอเดียจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนครับ
อืม ค่ะ
อีกคนนึงนะครับน้องก้องนะครับทัชกรบัวศรีจากทีม
นี่
Honda ทีมเอเชียด้วยนี่คือ2คนที่ได้สิทธิ์ wild card ในการแข่งขันรุ่น Moto3 ที่บุรีรัมย์นะครับ
มาดูรุ่นใหญ่นะคะ MotoGP นะ นักบิดชั้นนำของโลกนะคะเบอร์ต้นๆเลยนะคะแล้วก็ Moto2 มาเชียร์สมเกียรติจันทราคิงคองก้องแล้วก็มาเชียร์
ครับ
Moto3 น้องก้องแล้วก็น้องไอเดียนะ
อืม
ก็ไปแล้วสนุกสนานค่ะนอกจาก MotoGP Moto2 Moto3 แล้วมีมวยให้ได้ชมด้วยเป็นมวยไทยมีประจำทุกๆปีนะคะที่บริเวณสนามชั่วคราวที่บริเวณช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะคะก็มีคู่มวยชั้นนำของมวยไทยนี่แหละไปเข้าร่วมการแข่งขันด้วยนะคะ
อ่ะฮะ โอ้ย ครับ อืม ก็เดี๋ยวตามดูแล้วกันนะครับจะมีการแข่งขันก็3วันด้วยกันอย่าบอกการแข่งขัน3วันเลยมีช่วงเวลาของการแข่งขันจะอยู่ที่3วันนะครับ
ค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์
วันศุกร์นี้จะเป็นรอบทดลองสนามก่อนวันนี้ทดลองสนามกันไปแล้วครับแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะเป็นรอบ qualify
ค่ะ ค่ะ รอบ qualify
แล้วก็จะมีการแข่ง sprint race ด้วย
ค่ะ
sprint race นี่ก็คือมีการเก็บแต้มไปด้วยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยวัน qualify จะไม่มีการเก็บแต้มใช่ไหมครับ
หาคนขึ้น pole position แหละนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดใครทำ sprint race ได้ดีครับก็จะมีแต้มเก็บด้วยแล้วก็วันที่3การแข่งขันนะครับก็คือวันที่29ตุลาก็จะเป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนะครับ3วัน MotoGP ใครตอนนี้ที่ยังไม่มีบัตรหรือโน่นนั่นนี่อะไรก็ตามลองไปดู
ค่ะ ค่ะ ติดต่อคุณโฟนได้
หน้างานลองไปดูหน้างาน
<laughs> สนุกสนานนะคะ
ครับผมลองไปดูหน้างานนะครับพรุ่งนี้ก็เชื่อว่าน่าจะมันอย่างแน่นอนนะครับในการแข่งขันแบบ sprint race นะครับวันพรุ่งนี้
โอเคนะคะเอามากันที่เรื่องของบาสเกตบอล
ครับ
NBA กันบ้างค่ะมีการจัดอันดับโดย Forbes อีกแล้วนะคะว่าทีมของ NBA ที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงที่สุดก็เป็น
ฮะ
Golden State Warrior นะคะถือว่าคว้าตำแหน่งนี้มา 2 ปีซ้อนแล้วนะคะสำหรับ Golden State Warrior ก็มีซูเปอร์สตาร์อย่างไงสตีเฟนเคอรีอย่างเงี้ยเขาตัวนัก
อืม
บาสเองก็มีมูลค่าทางการตลาดสูงที่สุดนะคะ
เฮ้ยข้อมูลนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ยรู้จักสตีเฟนเคอรี่อย่างเงี้ย
รู้จักเพราะว่าไปส่งบ่อยส่งของกลับบ้านบ่อย
อุ้ยไม่ใช่สิ นี่แสดงว่าคุณนี่มีประสบการณ์ในการจัดรายการเกี่ยวกับ NBA มาแล้วนะสิใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ก็ดูได้บ้างรู้เรื่องบ้างนะคะก็เป็นการจัดโดย Forbes นิตยสารนะคะบอกว่า Golden State Warrior เนี่ยมีมูลค่าถึง 7.7 พันล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ 285,000 ล้านบาท
เยอะมากครับ
ในปี 2023 นี่นะคะ จะว่าไปเนี่ยปีที่แล้วเขาก็คว้าตำแหน่งนี้แต่ว่าเพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง 10% โดยมีรายได้ทั้งหมดอยู่ที่
อืม
765 ล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ 28,300 ล้านบาทในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เนี่ยนะคะ มากกว่าทีมอื่นถึง 48% เกือบครึ่งหนึ่ง
เยอะมากครับ
นะคะ ขณะที่นิวยอร์กนิกส์แล้วก็ลอสแอนเจลิสเลเกอร์นะคะอยู่อันดับที่ 2 แล้วก็ 3 เป็นอีก 2 ทีมที่มีมูลค่าเกิน 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะนิกนี่อยู่ที่ 6.6 พันล้านหรือว่า
ครับ
244,200 ล้านบาท
อืม
ส่วนเลเกอร์อยู่ที่ 6.4 พันล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ 236,800 ล้านบาทนั่นเองนะคะ ส่วนแชมป์ NBA เมื่อฤดูกาลที่แล้วอย่างเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยอยู่อันดับที่
อืม ครับ
15 นู่นเลย
อืม
ก็คืออาจจะยังไม่มีซูเปอร์สตาร์อะไรมากแม้ว่าจะคว้าแชมป์ NBA มานะคะก็ต้อง
ครับ
ยกให้ยักษ์ใหญ่เขาแหละอย่าง Golden State Warriors นอกจากจะมีสตีเฟนเคอร์รี่แล้วฉันน่ะไม่สนใจนักบาสอะไรหรอกฉันสนใจ brand ambassador ของทีมนี้ก็คือแบมแบม
อืม อืม
GOT7
โอ้โหแน่นอนมากคือถือว่าใครที่เป็นสาวๆจากเมืองไทยนะผมว่าใช้คำว่าประมาณ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
70% นะที่จะชอบคุณแบมแบม
ค่ะ อ่ะนะคะอ่ะก็เป็นเรื่องราวของบาสเกตบอล
ครับ
NBA ที่นำมาฝากกันนะคะ มากันที่อดีตนักเตะในดวงใจของคุณโฟนกันบ้างค่ะ เวลูนี่ที่ล่าสุดตบปากรับคำไปเป็นผู้จัดการทีมเบอร์มิงแฮมแต่ก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นแล้ว
เบอร์มิงแฮม ก็ออกสตาร์ทไม่สวยงามนะครับหลังจากเข้าไปรับตำแหน่งกลายเป็นว่า2เกมในการคุมทีมลงเล่นนะครับออกสตาร์ทแพ้รวด2เกมติดต่อกันเลยนะครับทั้งที่กุนซือคนเก่านะครับก็ถือว่าผลงานดีเลยครับชนะมา2เกมติดต่อกันนะครับจอร์จยูสเทสครับก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นรูนี่คุมทีมชนะมา2เกมติดแต่ว่าเบอร์มิงแฮมก็เปลี่ยนตัวเป็นรูนี่อยากให้รูนี่มาคุมทีมอยากลองของปรากฏว่าพาทีมนี่แพ้2เกมติดเลยครับบุกแพ้โบโร่
เออ ค่ะ
0-1 แล้วก็ล่าสุดครับแพ้คาบ้านให้กับเฮาซิตี้ไป 0-2 ครับทำให้โดนเสียงโห่จากแฟนบอลที่สนามเซนต์แอนดรูนะครับโดนโห่ดังเลยครับสำหรับทางเวนรูนี่นะครับซึ่งหลังจากจบเกมดังกล่าวนะครับทางรูนี่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับในเชิงที่บอกว่าแบบต้องกล้าหาญในการรับบอลครับแต่มันก็ชัดเจนว่าจาก2เกมแรกนักเตะรู้สึกอึดอัดที่แบบว่าเล่นใน
อืม อยู่ๆก็ไปเปลี่ยนสไตล์การเล่นอ่ะอืม
ใช่สไตล์การเล่นเขาไปเปลี่ยนระบบใหม่ไงมันก็เลยทำให้นักเตะแบบอึดอัดเขาก็เลยบอกว่าถ้านักเตะอยากจะบอกอะไรกับเขา
ค่ะ ก็บอก
บอกมาเลย
คือคุยกัน
เรามาสามารถคุยกันมาปรับจูนกันได้เพื่อให้ทีมมันดีขึ้นนะครับให้นักเตะเปิดใจมาเถอะผมก็พร้อมที่จะรับฟังแล้วก็ปรับรูปแบบการเล่นกันต่อไปนะครับ
อืม ค่ะ อืม คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือในยุคของ จอห์นยูสเทสเนี่ยคือเล่นแบบเดิมแต่ว่ามันก็คว้าชัยชนะมาได้2เกมติดแล้วอยู่ๆเบอร์มิงแฮมก็อยากจะได้ลูนี่มาคุมทีม
ครับ ต้องการบอลให้มันแบบเป็นสมัยใหม่มากยิ่งขึ้นเร้าใจมากยิ่งขึ้น
แล้ว แล้วมีการปรับเปลี่ยนก็คุยกันละกันนะคะก็เวลูนี่บอกว่าพร้อมที่จะรับฟังแหละแล้วก็อาจจะต้องให้เวลาเวลูนี่เพื่อปรับตัวกับทีมรวมถึงนักเตะก็ปรับตัวกับผู้จัดการทีมคนใหม่ด้วยอยู่ๆพอมาปรับเปลี่ยนสไตล์การเล่นมันก็อาจจะมีปัญหาได้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเชื่อว่าทั้งนักเตะและตัวผู้จัดการทีมเอง
อืม ครับ
ก็อยากที่จะให้ผลงานของทีมออกมาดีแหละ
ครับ
นะคะอ่ะ
เพราะเวนรูนี่นี่เขาได้รับคำชมนะพี่กีตาร์ตอนที่เขาคุมดาร์บี้เคาน์ตี้ครับตอนนั้นคุมทีมก็ถือว่าผลงานการเล่นก็ใช้ได้สำหรับทีมอย่างดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามครับการเข้ามารับงานคุมเบอร์มิงแฮมซิตี้ในเมื่อผลงานของกุนซือคนเก่ามันได้อยู่ไงแล้วพอมาเปลี่ยนเป็นคนใหม่แบบเวนรูนี่อย่างเงี้ย
อ่ะค่ะ แล้วมันแพ้ 2เกม
มันก็เลยโดนเสียงโห่ก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับผลงานไม่ได้ไง
อ่ะใช่ นะคะมากันที่เรื่องของโอนาน่ากับกานาโชคือจริงๆมันเป็นเรื่องที่
ครับ
ก็ไม่ควรจะเป็นประเด็นนิดนึงเหมือนกันนะสำหรับความรู้สึกพี่นะเพราะพี่เห็นข่าวนี้แล้วรู้สึกอะไรอะ
และทีมเดียวกันด้วยไงครับ
ทีมเดียวกันแล้ว ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยหลังจากจบเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยเฉือนเอาชนะโคเปนเฮเกนมาได้1-0จากการทำประตูชัยของ
ครับ แฮร์รี่แม็กไวร์แล้วก็
<laughs> แล้วก็โอนาน่าเอง
โอนาน่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่เซฟจุดโทษในช่วงนาทีบาปทำให้แมนยูเก็บ3แต้มสำคัญ
ใช่ ที่ ถูกต้องทีนี้กานาโชเขาก็เลยเหมือนไปโพสต์แสดงความดีใจแหละประมาณว่า
ฮะ
เป็นรูปเนี่ยรูปเนี้ยแล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะอีโมจิเป็นรูปคิงคองก็อดซิลล่า
อืม อ่า
เหมือนกับเป็นการล้อเลียนโอนาน่าหรือเปล่าทีนี้คือเขาเรียกว่าอะไรอะชาวเน็ตอะก็
อืม
<laughs> ชาวเน็ตเขาก็ตาวายคือเขาลบไปแล้วแหละแต่ว่าก็มีการแคปออกมาแล้วก็เอามาเป็นประเด็นว่าเอ๊ะอันนี้เป็นการเหยียดสีผิวหรือเปล่า
ตาไว อ่าฮะ
อะไรอย่างนี้นะคะล่าสุดเนี่ยนี่
นี่รูปนี้เลยครับ
ค่ะ
กานาโชนี่เขาโพสต์นะครับแล้วก็โพสต์นี้ก็โดนลบไปแต่ว่าก็ไม่ทันแหละครับเนื่องจากโดนฝั่งของการเนื่องจากโดนทางฝั่งของ แฟนๆเนี่ยแคปไปแล้วตอนนี้เรื่องดังกล่าวนะครับส่งไปถึงทาง
ค่ะ
FA สมาคมฟุตบอลอังกฤษนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
ก็ไปชี้แจงให้คำอธิบายกันไปที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าคนที่โดนเนี่ยเขาก็ไม่เห็นจะรู้สึกอะไรเลยอย่างโอนาน่าเขาก็บอกว่าเขารู้ตัวดีว่า
ครับ
อะไรที่คุกคามเขาหรือไม่คุกคามอย่างอันเนี้ยไม่ควรจะเป็นประเด็นให้มันยืดเยื้อเลย
อืม
คือ เชื่อว่าน้องอ่ะน่าจะมีการแซวเรื่องของการที่เป็นกอซิลล่าเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของความแข็งแกร่งเรื่องกอริลล่า
ครับ
ค่ะไม่ใช่กอซิลล่ากอริลล่า
ก็คือเขาคงจะไปแซวกันอยู่ในทีมแบบพี่กีตาร์หมายถึงว่าอาจจะเล่นกันอย่างเงี้ยเฮ้ยพี่นี่แข็งแกร่งเหมือนกับพวกไอ้คิงคองก็อดซิลล่า
อ่า อ่า ทำไมอ่ะก็เหมือนกับแบบ การ์ตูนญี่ปุ่นเรื่องไอ้เนี่ยซากุระงิอ่ะใช่ไหมเออสแลมดัง
ก็ไอ้ซากุระงิ ที่แบบว่าเปรียบเทียบว่าแข็งแกร่งเหมือนคิงคองหรืออะไรเงี้ย
ใช่ที่เขาชอบไปแซวกัปตันทีมอะเนาะเออ
ก็คือโอนาน่าก็พูดดีแหละครับบอกว่าถ้าเกิดตัวผมไม่แบบว่าไม่ได้โวยวายว่าเป็นการเหยียดสีผิวครับดังนั้น
ค่ะ เออ แล้วคนอื่นจะ
คนอื่นก็อย่ามาแบบว่าทำให้แบบเรื่องนี้มันเป็นประเด็นเลยนั่นคือคำพูดของอังเดรโอนาน่านะคนที่โดนกระทำนะครับเขายังไม่คิดอะไรเลย
ใช่นะคะ อ่ะนะ ใช่นะคะก็เรื่องนี้ก็น่าจะยุติได้แล้วแหละนะคะมากันที่เรื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะล่าสุดเดี๋ยวเตรียมจะเปลี่ยนสนามซ้อมเปลี่ยนชื่อสนามซ้อมเพื่อเป็นการให้เกียรติกัปตันทีมคนล่าสุดเนี่ยนะคะก็คืออิลคายกุนโดกันที่ตอนนี้ย้ายไปเล่นให้บาร์เซโลนาแล้วก็เพื่อเป็นการให้เกียรติ
ครับ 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 ก็ถือเป็นเรื่องที่เท่มากๆครับสำหรับทางอิลคายกุนโดกันนะครับนี่ถือเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนหนึ่งที่ผมว่ากับการที่แมนซิตี้ได้ตัวมาจากดอร์ทมุนด์นะครับถือว่าเป็นการซื้อที่คุ้มค่ามากๆย้ายมาตั้งแต่ปี
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
2016 นะครับลงเล่นให้กับแมนซิตี้ไป
มีส่วนมากๆค่ะ
300 นัดคว้าไป 14 แชมป์พรีเมียร์ลีก 5 สมัยนะครับลงเล่นให้กับแมนซิตี้ไป 304 เกมทำไป 60 ประตูด้วยกันนะครับและนี่คือสนามซ้อมของแมนซิตี้นะครับโดยตอนนี้ก็จะมีการใช้ชื่อสนามฝึกซ้อมครับตั้งชื่อว่าอิลคายกุนโดกันนะครับ
อืม อืม
เพื่อเป็นการให้เกียรติที่เขามีส่วนสำคัญพาแมนซิตี้ประสบความยิ่งใหญ่อย่างสุดยอดเลยเมื่อฤดูกาลก่อนและเป็นกัปตันทีมคนแรกของแมนซิตี้ที่ชูถ้วย
ค่ะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ
สุดยอด
สุดยอดมาก
ค่ะ
ส่วนก่อนหน้านี้นะครับการกระทำแบบนี้นะครับซิตี้เขาจะให้เกียรตินักเตะของเขานะไม่ว่าจะเป็นแฟร์นันดินโยยายาตูเร่โจฮาร์ตก่อนหน้านี้ก็ชื่อเหล่านี้ครับโดนไปตั้งในศูนย์ฝึกต่างๆของสโมสรนะครับ
มาแล้ว
แล้วก็นักเตะอย่างแวงซองกอมปานีเซเกกุนเกโร่ครับคนนี้ที่ยิงประตูพาซิตี้คว้าแชมป์ครั้งแรกได้ของสโมสรนะครับตอนนั้นแมนยูนี่เศร้าเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่จำได้จำได้
แล้วก็ ดาบิดซิลบา3คนนี้ครับมีรูปปั้นหน้าสโมสร
ค่ะ
หน้ารูปปั้นหน้าสนามเอติฮัดสเตเดียมของแมนซิตี้ด้วยนะครับ
นะคะก็เป็นเรื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับความสำเร็จในฤดูกาลที่ผ่านมากับการคว้าทริปเปิลแชมป์เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงให้เกียรติอิลคายกุนโดกันเพราะมีส่วนช่วยมากๆเลยนะคะ
ครับ จริง ดีมาก
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเรามาเถลิงชัยชนะ
อุ้ย
ของยอดทีมอย่างลิเวอร์พูลกันค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
แชมป์ไหม แชมป์ไหมแชมป์ต้องแชมป์แล้วนะอย่างเงี้ยต้องแชมป์แล้ว
เบาๆ กลับมาติดตาม Matchpoint กันต่อนะคะ อย่างที่เราบอกไปว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยหลังเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาคือยูโรปาลีกนะคะ เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะตูลูสไปขาดลอยด้วยสกอร์5-1
ถล่มอีกแล้วลิเวอร์พูลอิจฉามากเลยอะครับแล้วก็ชนะ 3 เกมรวดด้วยในยูโรปาลีกอะฟอร์มอย่างนี้ยังไงมันก็ต้องเป็นแชมป์แล้วแหละครับสำหรับทางทีมอย่างลิเวอร์พูลนะแล้วก็ดูจากทุกสิ่งทุกอย่างมันดีไปหมดเลยครับเมื่อวานนี้ก็ออกนำก่อนนะครับจากการยิงของดิเอโก้โชต้าครับแล้วก็ตูลูสมาตามตีเสมอ
ถล่มอีกแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ โอ้ ค่ะ
1-1 ให้ลิเวอร์พูลเสียวเล่นๆนิดนึงตามสไตล์ก็ต้องโดนยิงบ้างลิเวอร์พูล
อ่า อ่า ลิเวอร์พูลก็โดนตลอดอ่ะ
หลังจากนั้นก็มาได้ประตูนะครับจากวาซารุเอนโดครับนี่ครับ
ค่ะเอนโดยิงได้แล้วเป็นการแบบเบิกสกอร์แรกด้วยให้กับลิเวอร์พูลด้วยนะคะ
นี่ครับดีใจแบบสะใจปากหวอเลยนะฮะแล้วก็
ค่ะ
3-1 ครับจากลูกยิงของดาวินนูนเยสนะครับแล้วก็ลูก
นูนเย ส
4-1 ก็เป็นดาวินนูนเยสก็ยิงไปแล้วไปชนเสานะครับแล้วก็
สร้างคอนเทนต์เขาเรียกว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเล่นอย่างสิงยิงอย่าง
แต่ก็มันต้องมีบ้างไอ้ดาวินนูนเยสเนี่ยจะมีไอ้จังหวะช็อตอย่างเงี้ย
ลูกง่ายๆไม่ค่อยยิงชอบยิงลูกเนี่ยอุตส่าห์ทำดีหลุดไปแล้วด้วยแต่ว่าก็เพื่อนก็มาซ้ำได้นะคะ
ครับ ลูกยากๆด้วยสวยๆครับก็คนที่ซ้ำนี่เป็นทางกลายเวนเบิร์ชนะครับส่วนลูกประตูปิดท้ายเป็นลูก
อ่า
5-1 จากโมซาร่าครับเป็นตัวสำรองแล้วลงมายิงเป็น 5-1 แล้วโมซาร่านะครับการทำประตู
อ่ะ
นัดนี้ได้เป็นการยิงในบอลยุโรปไปแล้ว 43 ประตูด้วยกันนะครับนี่คือสถิติใหม่ของนักเตะจากพรีเมียร์ลีกครับที่ยิงประตูได้มากที่สุดในฟุตบอลยุโรปครับไม่จะเป็นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีกหรือคอนเฟอเรนซ์ลีกไม่มีใครยิงได้มากกว่าโมซาร่าอีกแล้วนะครับนักเตะจากพรีเมียร์ลีกยิงไป
ค่ะ อืม
43 ประตู ก่อนหน้านี้คนที่ทำได้ก็คือเทอรี่ อองรียิงไป 42 ประตูด้วยกันนะครับ
ค่ะ หลังเกมนะคะคล็อปก็ชื่นชมลูกทีมแม้ว่าจะมีการสับเปลี่ยนผู้เล่นนะคะเอาตัวสำรองชุดบีลงมาบ้างก็คิดว่าเกมมันน่าจะสูสีแต่สุดท้ายแล้วก็ยังถล่มตูลูสไปได้อีกนะคะคล็อปก็ชื่นชมแล้วก็พูดถึงจังหวะที่นุนเยสพลาดด้วยก็คือเลี้ยงหลบกองหลังกองหน้าอะไรใดๆไปแล้วแต่ว่าสุดท้ายไปยิงชนคานซะอย่างนั้นนะคะแต่คล็อปก็มองว่าภาพรวมของนูนเยสเนี่ยเขาทำได้ดีแล้วมีส่วนช่วยแล้วก็สร้างสรรค์เกมได้ดีด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วอย่างที่โฟนตุงบอกนั่นเองนะคะแล้วก็รวมถึงโมซาลาห์ที่โอ้โหยิงเป็นกอบเป็นกำด้วยแล้วยิงขนาดนี้ใครเขาจะขาย
ครับ ก็ไม่แน่นะถ้าเกิดสมมุติว่าได้มาสัก200ล้านปอนด์ผมว่าลิเวอร์พูลปล่อยนะ
ยังหลอกยังหลอก นะคะอ่ะ
200 ล้านปอนด์นี่ปล่อยนะ
พอแล้วสำหรับเรื่องของลิเวอร์พูลเดี๋ยวเขาจะหมั่นไส้เอาฉันอยากจะพูดสักแบบ25 นาทีนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามากันที่เกมพรีเมียร์ลีกคริสตัลพาเลซกับท็อตแนมฮอสเปอร์กันบ้าง
ก็เดี๋ยวจะมีโปรแกรมลงเตะในค่ำคืนวันนี้นะครับใครที่เล่นเกมแฟนตาซีนะครับอย่าลืมนะคืนนี้มีโปรแกรมลงเตะในเวลา
ค่ะ
02:00 ตรงนะครับก็เป็นเกมระหว่างทีมอย่างพาเลซครับเปิดบ้านเซลเฮิร์สปาร์คต้อนรับการเยือนทีมอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมจ่าฝูงณเวลานี้โอ้โหเท่มากเลยสเปอร์นะครับไปดูความพร้อมนิดนึงแล้วกันนะครับทีมอย่างพาเลซครับของรอยฮอดสันล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้นิวคาสเซิลมา0-4ครับผลงานไม่ดีซะเลยครับ6เกมหลังสุดชนะคู่แข่งเกมเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับจะไม่มีชื่อของทางมิเชลโอลิเซ่นะครับเอเลเบซี่เอเซ่นะครับเจมส์ทอมกินนาธานเฟอร์กูสันดีนเฮนเดอร์สันนะครับโอ้โหตัวหลักหายไปหลายคนนะครับเกมนี้ตัวหลักๆคาดการณ์กันว่าน่าจะมีพวกจอร์แดนอายิวนะครับชองฟิลิปมาเตต้าแล้วก็มีทางฝั่งของเอดูอาร์นะครับเป็นสามประสานในเกมรุกครับนี่เป็นตัวหลักๆนะครับของทางทีมอย่างคริสตัลพาเลซครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้ามมาดูที่ฝั่งทีมอย่างสเปอร์ดีกว่านะครับสเปอร์ของอังเก้นะครับล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะฟูลแลมไปสบายๆครับ2-0 ความพร้อมในวันนี้นะครับจะได้ตัวอีฟบิซูมานี่พ้นโทษแบนกลับมาแล้วนะครับจะประจำการร่วมกับไลอันเซซียงส่วนนะครับจะกลับมาประจำการอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนตัวที่ยังไม่พร้อมนะครับก็จะมีพวกไรอันเซซียงอัลฟี่ไวแมนนะครับอีวานเปริซิตแล้วก็มานอโซโลมอนนะครับยังอยู่ในช่วงของการพักรักษาตัวอยู่ส่วนวันนี้นะครับตัวที่คาดว่าน่าจะลงเล่นของสเปอร์นะครับไล่มาครับแผงเกมรุก4คนอยู่กันครบนะครับซอนยังมินริชารีสันนะครับเดยันคูลูเซฟกี้เจมแมดดิสันนะครับจับตามองเจมแมดดิสันให้ดีฟอร์มดีมากส่วนคู่เซนเตอร์คู่มิดฟิลด์แดนกลางครับก็จะเป็นปาร์ปซาจับคู่กับทางฝั่งของ
ค่ะ
นักเตะที่เป็นอีฟบิซูมานะครับอีกคนหนึ่งส่วนเกมรับนะครับก็นำทัพโดยโรเมโรลงเล่นในค่ำคืนวันนี้แหละครับ
ก็มองว่าวันนี้ก็ยังคงเป็นชัยชนะของสเปอร์อยู่แหละฟอร์มกำลังร้อนแรงแล้วก็รวมถึงศูนย์หน้าที่ทางแอนเนี่ยเขาบอกว่าศูนย์หน้าการเกมรุกของสเปอร์เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีแต่ยิงขนาดนี้ซนฮึงมินก็อยู่ในช่วง
ครับ
top form แมดิสันก็ฟอร์มกำลังยอดเยี่ยมนะคะวันนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งนัดที่คิดว่าสเปอร์ก็ยังคงไร้พ่ายอยู่ดีนั่นเองนะคะตอนนี้พี่เพชรยืดเลย
โอ้โหสบาย นี่นะครับ นี่ฮะดูครับจากการเล่นที่เจอกันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับสเปอร์ที่ชนะทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยครับบุกชนะที่เซลเฮิร์สปาร์ค
ค่ะ
4-0 และเกมล่าสุดที่เจอกันครับเปิดบ้านเอาชนะพาเลซไป 1-0 ครับเท่ากับว่า 5 เกมหลังสุดที่คู่นี้เจอกันมาสเปอร์ชนะไป 4 แล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับสถิติแบบนี้ฟอร์มการเล่นแบบนี้โอ้โหเชื่อว่าเกมนี้2ลูก3ลูกนี้น่าจะได้เห็นจากท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ
สเปอร์ชนะ 4 ค่ะแพ้ 1 อ่ะ ค่ะมาเดี๋ยวเรามาเรื่องขำๆกันสักเล็กน้อยเรื่องของความหน้าแตกมันเกิดขึ้นได้เสมอนะคะอันนี้เนี่ยเป็นเกมคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงกับเอซีมิลานนะคะในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะคะก็คือไมก้าริชาร์ดนะคะเขาก็กำลังทำหน้าที่เป็นพิธีกรอยู่นะคะจากสถานีโทรทัศน์
ฮะ
CBS Sport นะคะแล้วก็ในระหว่างที่เขากำลังดีใจอยู่นั้นนะคะก็ดีใจแทนท่าประธานเอ็มบัปเป้เนี่ยนะคะแต่ปรากฏว่าเป้าแตกค่ะ
ครูส
แล้วก็พิธีกรสาวของรายการก็คือเคทอับโดนะคะที่นั่งอยู่ข้างเขาก็ตะโกนบอกว่าเธอเป้าแตกแต่เจ้าตัว
นี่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 
นี
นี่่ท่าเอ็มบัปเป้
ดีใจหนักไปหน่อยเป้าก็เลยแตกซะเลยนะคะแล้วเจ้าตัวก็คือเขินอาย
ฮึบ สแลกขาดไปเลยนะครับ
<laughs>
เขาเขินอายเขาเขินอายอะไรเงี้ย
มันก็ไม่ได้น่าแก่ขนาดนั้นนะของมันเกิดขึ้นได้นะคะ
ทำเป็นแบบเขินอายไม่กล้าที่ชาร์จน่ะแหมยิ้มชอบใจนะสิแบบเนี้ยได้โชว์สาวๆ
ค่ะ แหมคุณอะไรเขินอาย
<laughs>
คุณอะไรที่โชว์สาวๆนะคะอ่ะหมดเวลาสำหรับ Matchpoint แล้วเดี๋ยวเราจะลากันไปที่คลิปการซ้อมปั่นจักรยานแบบ extreme นะคะโดยที่เป็นการปั่นจักรยานผาดโผนในภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสวยงามในรัฐยูทาห์ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะไปติดตามชมกันแล้วกลับมาติดตาม Matchpoint ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้เราและทีมงานลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ